สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ถามว่าวันนี้ผมจะทำอะไรวันนี้เราจะมาทำ Banner กันนะ เราก็จะมาสอนการทำโดยเราจะมาทำอันนี้กัน YouTube Channel Banner พอคุณผู้ชมได้แบบนี้แล้ว ให้คุณผู้ชม ฟอร์มแกเลย ฟอร์มแกลเลอรี่แล้วกันนะฮะ รอนอื่นเรา ผมอ่ะเป็นคนที่คิดว่า เอาแบบนี้ดีกว่าคือแบบนี้ฮะ ทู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  โอ้ยได้ คือถามว่าผมเป็นคนที่รู้จักการทำ Banner ไหมไม่รู้ฮะ คือเราจะมาช่วงทำอย่างไรดี มันก็คือช่วงใหม่ของช่อง เรานะฮะ โอเค พอเสร็จแล้วก็เอา import หรือภาพนะฮะ แต่ Banner ไม่ต้องใช้ขอบก็ได้ แล้วผมจะใช้ทำไม เราไปเอาจากแกลเลอรี่กัน อยู่ล่างสุดเลย โอเคภาพพื้นหลังก็ไม่ใช่นี่อันนี้ภาพพื้นหลัง minecraft ทั้งหมดนะฮะ ถามว่าผมจะไปจากไหนผมไปดาวน์โหลดมานะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนขอว่า ขอหน่อยสิขอหน่อยไม่ได้นะฮะคือต้องไปเขียนใน YouTube ว่าภาพพื้นหลัง Minecraft แล้วคุณผู้ชมก็จะเจอว่ามีใครแจกบ้างเพราะผมไม่รู้ว่าพี่เกียจแจก เดี๋ยวแจกกันทีหลังกันเนาะถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนอยากให้แจก ก่อนอื่นเราต้องเอาภาพ Minecraft ที่เราทำมาไว้หรือภาพอะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะ อันนี้เป็นต้นนะ คุณผู้ชมก็เอามาเติมแต่งวางไว้ตรงนี้ โอเคต่อไปคุณผู้ชมก็หาภาพมาอีก แล้วก็เข้า Eraser ที่คุณตัดไว้แล้วแต่คุณมีไว้แล้วคุณมีอะไรสวยๆกว่าผมแล้วคุณก็ไม่ต้องมาเอาในนี้ก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่คุณนะฮะ คุณจะทำในไหนก็ได้แล้วแต่ แต่สำหรับผมคือทำในนี้ คือขอไม่รับประกันความว่าสวยนะ ขอไม่รับประกันนะจ๊ะไหนจ๊ะ ผมเอาภาพที่ผมทำไปเมื่อกี้ก่อน คือคุณผู้ชมคนไหนที่ทำแล้วอ่ะ คุณผู้ชมก็ ไม่ต้องไปห่วงมันนะฮะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมทำไปแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมยังไม่ได้ทำคุณผู้ชมก็กดไปที่เทคแล้วก็เขียนไปเลย แต่คือผมทำไปแล้ว ผมก็เลยเอาเข้าแกลเลอรี่เลยแล้วกันเนาะ เข้า Pixel Lab นี่ฮะที่ผมทำไว้แล้ว พอจะมารีวิวโดยเฉพาะเนาะ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนอยากทำ Banner ผมก็สอนทำนะ ถ้าใครคิดว่ามันกาก มันกากมากๆ ก็ไม่ต้องมาทำไม่ต้องมาว่าผมนะฮะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมทำเป็นทำสวยอยู่แล้วทำอะไรเก่งอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาสนผมนะ อันนี้คือผมทำเองนะ คืออันนี้แบบไม่สวย คือตอนแรกผมคิดว่า เฮ้ย มันต้องเป็นแบบนี้แน่ๆ สุดท้าย โอ้โห ภาพ ดูไม่ได้ เชฟ อันนี้ครับ โอเค แล้วต่อจากนั้นก็เป็นสีนี้ แล้วแต่คุณผู้ชมนะฮะ แล้วผมก็จะแถม คือแค่นี้มันก็ยังไม่สวยพอคุณผู้ชมก็สามารถเติมแต่งได้ เอฟเฟกต์นี้ อันนี้ผมโหลดมาแล้ว เอฟเฟกต์คือคุณผู้ชมก็ไปโหลดกันได้นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมได้มาได้ไง อ้าว เอฟเฟกต์หาย อ้าว เฮ้ย อ้าว ปล่อยเอฟเฟกต์ Where is my effect? Effect หายงั้นเข้าแล้ว เดี๋ยวเราไปหากันนะฮะ เอ้ย เมื่อกี้เราไปเจอภาพแล้ว แต่แล้วแต่สไตล์คุณผู้ชมนะ ให้คุณกดแชร์แล้วก็กด PNG แต่อันนี้ผมนึกว่าถ่ายอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสอนการติดตั้งกันเลยแล้วกันเนาะ โอเค ก่อนอื่นให้คุณผู้ชมกดเข้าตรงนี้ฮะ รูปตัวเองแล้วก็สตูดิโอผู้สร้าง สตูดิโอผู้สร้างนะครับ ต่อจากนั้นให้คุณผู้ชมไปที่ไหนอะ เดี๋ยวเราตัดแล้วกลับมาสอนนะฮะ โอเคคุณผู้ชมทุกท่านเราก็ไปดูใน YouTube กันแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาไปทำกันเลย คือทำแล้วแต่ไม่รู้ไง ปัญหาคือมันไม่รู้ ไปหน้าแดชบอร์ดสิจ้าไปหน้าแดชบอร์ด หน้าแดชบอร์ด แล้วก็กดรูปโปรไฟล์ตัวเองใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม นั่นไง แล้วจากนั้นคุณผู้ชมก็ไปแก้กัน เข้าไขควงอ่ะ คือความจริงนะก็เปลี่ยนได้แต่ผมชอบเปลี่ยนในนี้นะ เพราะว่ามันจะทำให้หัวมันไม่ตรงไงคุณผู้ชมก็เห็นเนาะ ดูช่องสิ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตอนที่เราใส่ได้แล้วกันนะครับผม โอ้ย กว่าจะเข้าไปแก้ไขได้เนี่ย ภาพของผม นะ มันไหนอ่ะ นี่ไงแกลเลอรี่เนี่ยแกลเลอรี่เนี่ย เลือกรูปจากคอมพิวเตอร์ของคุณ คือเราไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์แต่เราใช้ในนี้อันนี้ โอเคแล้วมันก็จะอัปโหลดนะคะคุณผู้ชม ขนาดภาพจำลอง มันก็จะขึ้นไปนะฮะ ปรับการ ตัดขอบ เลือก ลืมดูตัวอย่างบนอุปกรณ์ มันก็จะเป็นแบบนี้แต่ผมขอกลับไปดูก่อน หัวมันไม่ตรงอ่ะหัวมันหลุดออกมา คือหัวมันไม่เข้าไปอยู่ไงฮะ พอเลือกรูปจากคอมพิวเตอร์ของคุณแต่ว่าผมใช้ โหยหวนชวนหอมกระซิบบอกให้ มันใช่เรื่องไหม มาดับอะไรตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราตัดกันต่อ เราจะต้องไม่ให้เขารู้รหัสเรา แต่ก่อนอื่นเราต้องเลือกภาพมาจากคอมพิวเตอร์ของคุณ แล้วก็เลือกคำว่า document อันนี้ เอา document ใหม่ บางคนจะคิดว่าเราบ้าใส่ใหม่ โอเคคุณผู้ชมก็รอกันโหลดกันก่อนนะครับ คือความจริงมันจะให้วิธีสร้างประจำช่อง มันจะขึ้นบนโทรศัพท์คอมทีวีจะขึ้นเต็ม เฮ้ยปรับการตัดขอบสิ ปรับยังไงอะ ตัวอย่างบนอุปกรณ์ ไม่เอา ทำไมการใช้มือลากนี่มันจะยากมาก โอ้ย โอเค ดังนั้นคลิปนี้เราขอจะจบการโปรโมทรีวิวกันไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมขอปรับให้มันตรงกันก่อน โอเค คุณผู้ชมทุกท่านใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆกด sub นะฮะ คลิปนี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อน สวัสดีครับผม คอยดูกัน โดยช่างมันเถอะมันขึ้นอย่างนี้แล้ว เลือกเลยอ่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่มาดูนะ ขอบคุณครับ บายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
With you in the middle.